พี่การของเรานี่เอง
แว่นกระเด็นค่ะ เก็บไหมคะแว่นอ่ะ
แช่งมันทุกวันแต่พอไม่มันละเราก็ลุนทำได้เพื่อคุณไม่ได้ลุนยอมแพ้แช่งแช่งให้เตือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเรานั้นมีแช่งแช่งให้เพื่อนเราใส่พอสู้ต่อบุกให้มันแช่งแช่งให้เพื่อนเราใส่ยกร้อนแล้วว่าเรา แล้วว่าสู้ยอดทาง
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแดงลาด
เพลงฮิตเพลงฮิต
ข้าแดงมันลูกน้ำมันออกมา
เพลงฮิตประจำค่าย
ลูกน้ำมันออกมาหมด
นะคะ
มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแดงมันข้าแดงมันลูกน้ำมันออกมาหมดลูกน้ำมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ห้ามเที่ยวเกินเบอร์2เดี๋ยวมาแล้วแหละ
จบแล้วใช่ไหมคะ โอ้โหยังอารมณ์ค้างอยู่เลย
หน้ากระดานหน้ากระดานยืนหน้ากระดานทำความเคารพก่อนลูก
หน้ากระดานลูก
อืม
ทั้งหมดตรง
ทั้งหมดตรง
โอเค พอ เชิญค่ะ
เอา